สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งพาลูกค้ามาพบกับรถราคาดีๆ รถรุ่นนิยมนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ L3608DT นะคะ ราคาเบาๆนะคะ สภาพเดิมๆ รถสวยมาก รถเป็นรถไล่นะคะ ดูจากสภาพได้เลยนะคะ สภาพค่อนข้างเดิมเลย ทางร้านเรามีเก็บสีแค่ตัวสีใบดัน สีคานล่างเท่านั้นนะคะ ที่เหลือนะคะ สีตรงนี้นะคะก็สีเดิมทั้งหมดนะคะ เราจะขายตามสภาพนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวกุ้งจะพารีวิว สภาพภายนอกรอบๆคันกันนะคะ สีฝากระโปรงก็สีเดิมนะคะ ลูกค้านี่เลย สีตัวรถนะคะ พาดูสภาพภายนอกรอบๆคัน ราคาเพียงแค่ 219,000 บาทไปกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าอย่างเดียวนะคะ ตัวล้อหน้านะคะ ยางหน้ายังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อยู่นะคะ สีล้อกระทะสีเดิมนะคะ ดูได้เลยว่าไม่ใช่รถลงนาแน่ๆนะคะ ชั่วโมงการทำงานเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้ 2,057 ชั่วโมง รถไล่แท้และชั่วโมงการทำงานไม้แท้ เบาะเป็นเบาะเดิมนะคะ กุ้งพาดูสภาพทั้งหมดนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าสนใจนะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่สาขา 3 นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปจอดที่สาขา 3 ลูกค้าสะดวกเข้าไป เดินทางเข้าไปดูได้เลยที่สาขา 3 นะคะ ยางหลังนะคะ ดอกยางหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้า 219,000 บาท กุ้งบอกเลยว่า L3608 เป็นระบบ shuttle เกียร์เป็นรถแบบระบบเกียร์แบบใหม่แล้วนะคะ ราคาเท่านี้นะคะ กุ้งบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ถ้าใครได้รถคันนี้ไป ใครกำลังมองหารถไถราคาเบาๆนะคะ แรงได้นะคะ กุ้งบอกเลยว่า L36 คันนี้ถือว่าราคาเบาๆเลยนะคะ เราจะขายตามสภาพนี้เลย แต่ว่าใครเจอคลิปนี้นะคะ ลูกค้า นี่ ถ้ารถขายตามสภาพมันก็จะไปตามนี้หมดเลยนะคะ แต่ว่าตัวไฟนะคะ ไฟแตกกุ้งเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ที่เหลือไม่ได้ทำให้นะคะ แล้วก็จะแถม เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองไปด้วยนะคะสำหรับใครที่เจอคลิปนี้แล้วมาบอกกุ้งนะคะว่าเอ้ยเจอคลิปนี้ดูคลิปนี้มา ขอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองให้ด้วย กุ้งทำให้เลยนะคะสำหรับ FC ของกุ้งนะคะ นี่รถจะมีสภาพแบบนี้นะคะ จะมีตำหนิตรงนี้นะคะ ลูกค้า ใครสนใจไม่สะดวกเดินทางสามารถซื้อออนไลน์ได้โดยโทรมาที่เบอร์โทร 063-453-9224 add ไลน์วิดีโอคอลดูรถนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะส่งรายละเอียดรถ แล้วก็ รูปภาพเพิ่มเติมแล้ววิดีโอคอลเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะคะ ลูกค้า สภาพไปตามนี้หลังคาเป็นหลังคาเดิมนะคะ นี่เลยรถคันนี้ขายตามสภาพนะคะ ลูกค้าแต่ว่าจะมีแถมเปลี่ยนไฟให้ไฟท้ายนะคะ ที่แตกแล้วก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองให้นะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเน้นย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่ง 063-453-9224 รถคันนี้ราคาแบบนี้นะคะ กุ้งบอกเลยว่าจอดไม่นานแน่นอน ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ อยู่ไกลก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้ากังวลมิจฉาชีพนะคะ ให้วิดีโอคอลดูหน้าร้านดูรถนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพเขาจะวิดีโอคอลไม่ได้ รถคันนี้มีเล่มนะคะ รถปี 55 นะคะ หากสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 063-453-9224 ค่ะ